สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก ซื้อวาโก้บลูม รับฟรี แป้งอัดแข็ง ลิปแคร์ หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
สวัสดีค่ะนี่คือรายการสุภาษิตชีวิตงามนะคะ เรานำเอาคำคมคารมคำพังเพยสุภาษิตข้อคิดจากนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้นำต่างๆทั้งหลายมาคุยกันค่ะ เรามาดูนะคะอันแรกวันนี้ สิ่งที่คนอื่นเขาทำกับคุณคือกรรมของเขาใช่ เขาทำดีกับเราก็กรรมเขา เขาทำไม่ดีกับเราก็กรรมของเขา นะไม่ต้องไปสาปไม่ต้องไปแช่งเขาไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่าอะไรเขาแต่สิ่งที่เราเลือกที่จะตอบโต้เขาคือกรรมของเราเพราะฉะนั้นเราทำอะไรล่ะเราด่าเขาเราก็ต้องได้รับผลกรรมจากการเราด่าเขาเราทำร้ายเขาเราก็ได้รับผลกรรมจากการที่เราทำร้ายเขาแต่ถ้าเกิดเราเดินหนีไปจากเขากรรมของเราก็คือพ้นไปจากเขา เพราะฉะนั้น เขาทำอะไรเป็นกรรมของเขา เราไม่ต้องตอบโต้หรือสาปแช่ง แต่ถ้าเราไปทำอะไรกับเขาอันนั้นจะเป็นกรรมของเรา เพราะอะไรที่เราทำย่อมส่งผลถึงตัวเรานะครับต่อไปนะคะ อดทนให้ได้ดั่งก้อนหิน ติดดินให้ได้ดั่งต้นหญ้าเข้มแข็งให้ได้ดั่งเหล็กกล้าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอดั่งทารา ก้อนหินเนี่ย ใครจะทุบ ใครจะทำให้มันแตกทำให้มันแยก ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยทีเดียว เช่นเดียวกับเรา เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย แต่ถ้าเราเป็นหิน อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้นก็ทำลายอะไรเราไม่ได้ ติดดินให้ได้ดั่งต้นหญ้า อย่าเป็นคนหยิ่งยโสอวดดีอย่าทำตัวสูงส่งนะครับ เราต้องติดดิน นั่นก็คือ เราอ่อนน้อมถ่อมตน สมัยก่อนเนี่ย ในชุดดอกไม้ที่ใช้ไหว้ครู จะมีดอกมะเขืออยู่ด้วย ความหมายของดอกมะเขือก็คือ มันโน้มลงอย่างนี้ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่หยิ่งยโสโอหังอวดดี คนเราเมื่อมีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ย่อมมีคนรักมีคนพอใจ เข้มแข็งให้ได้อย่างเหล็กกล้า เราก็รู้เนาะ เหล็กกล้านี่ฟันเท่าไหร่มันก็ไม่เข้า เลื่อยเท่าไหร่มันก็ไม่ขาด เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านั้นจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราเป็นเหล็กกล้าสิ่งเหล่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ อ่อนโยนให้ได้นะคะแต่ไม่อ่อนแอดั่งทารา น้ำอยู่ในแก้วก็เป็นรูปแก้วน้ำอยู่ในถ้วยก็เป็นรูปถ้วยน้ำอยู่ในขวดก็เป็นรูปขวด ก็คือเราไม่ได้อ่อนแอแต่เรารู้จักการปรับตัว นะคือถ้าน้ำอยู่ในถ้วยจะเป็นรูปขวดคงเป็นไปไม่ได้น้ำอยู่ในขวดจะเป็นรูปถ้วยก็เป็นไปไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นชีวิตคนเรานั้นเนี่ย เราต้องเข้าสังคมหลายสังคม แต่เราต้องทำตัวให้เข้ากับสังคมได้ สมัยก่อนตอนเรียนหนังสือ ได้อ่านนะคะนิยายเล่มหนึ่ง ชื่อว่า A Man for All Seasons แปลว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่ได้ทุกฤดู ก็คือคนเราเนี่ย เวลาเราคบกับคนหรืออยู่ในองค์กรใดๆมันก็เหมือนเราอยู่ในฤดูที่ต่างกัน สมมติเราไปกับคนแก่อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แล้วไปร้องคาราโอเกะเราก็ควรจะต้องเลือกร้องเพลงสุนทราภรณ์ไหม แต่ถ้าเกิดเราไป เราอายุห้าสิบแต่เราไปกับเด็กอายุยี่สิบกว่า เราต้องร้องเพลงป๊อปยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปกับชิงฉับทัวร์ เราควรจะร้องเพลงลูกทุ่งได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น นี่คือเป็น A Man for All Season เป็นเหมือนน้ำซึ่งอยู่ในขวดก็เป็นรูปขวดอยู่ในถ้วยเป็นรูปถ้วยอยู่ในชามเป็นรูปชามอยู่ในแก้วเป็นรูปแก้ว เป็นการรู้จักการปรับตัว ในการอยู่กับสถานที่แตกต่างกันไป นะฮะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันต้องทำตัวให้เข้ากับคนได้ไม่ว่าเราจะต้องอยู่กับคนกลุ่มไหนอย่างไรก็ตาม นะฮะอ่ะต่อมา จะกี่คำพูดกี่คำนินทาก็แค่ลมปากที่ลอยผ่านมาแล้วลอยผ่านไป นะคะ <coughs> ห้าม ไฟไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไซ ให้อายุ ให้หันคืนเล่า ห้ามเหล่านี้ได้จึงห้ามนินทา ถ้าเราจะจุดไฟแล้วไม่ให้มีควัน ถ้าเรานั้นจะไปให้พระอาทิตย์และพระจันทร์หยุดส่องแสง ถ้าเราจะให้อายุเราไม่เดินหน้าจะกลับมาให้อายุน้อยกว่าเดิมทำสิ่งเหล่านี้ได้เราค่อยห้าม คนจะมานินทาเรา นะหรืออีกอันหนึ่งอะไรนะ นินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา นะ นินทากาเลเหมือนเทนะ คือคำพูดคำนินทาจะไปถือไปสาอะไรเลย ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน คือถ้าเราไม่รับเอาคำนินทามาเป็นธุระ มาเป็นสาระแก่นสารใดๆมันก็เหมือนคนนินทาเอามีดไปกรีดหินเราเป็นหิน คนนินทานั้นเป็นคนถือมีดมากรีดเรา เมื่อเราไม่รับมันมาเป็นสาระมันก็ไม่ทำอะไรเราได้หรอก นะ แม้องค์พระปฏิมายังราคิน ถามว่าพระพุทธองค์ เมื่อครั้ง ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นั้นยังมีชีวิตอยู่นั้น มีคนนินทาไหม ถ้าใครได้ดูหนังเรื่องพระพุทธเจ้า ก็คงจะรู้ว่าท่านเองก็ไม่ได้พ้นจากคนนินทาหรอก เพราะมันก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับพุทธวาจา นะเพราะฉะนั้นก็มีคนนินทา มนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา ก็ถ้าเกิดมีคนกล้านินทาพระพุทธเจ้าแล้วเราเป็นใคร ที่เขาจะละเว้นเราถึงขนาดไม่นินทาเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาเรื่องนินทา มาเป็นสาระให้ตัวเองเสียอกเสียใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเราโดนนินทาโดยคนชั่ว จงดีใจ ว่าคนชั่วไม่เห็นด้วยกับเรา ก็แปลว่าเราน่าจะเป็นคนดี แต่ถ้าคนชั่วเห็นด้วยกับเราน่าตกใจนะคะ แสดงว่าความคิดและการกระทำของเรานั้นมันน่าจะไม่ดีละมั้งคนไม่ดีเขาถึงเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวคำเหล่านี้อ่ะนี่คือทั้งหมด ที่เอ่อเขาบอกเรามานะว่า ถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนดีคนงามอยากมีความสุขเราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเอาซะเดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วมาดูต่อนะคะ
Keep challenging for more freedom to explore, because I've got it all. On top of the world, I can do what I want, 'cause
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
สะเทือนยุทธภพสถานยุทธจักรกับความแซ่บแบบ signature มาม่าเส้นเล็กเล้งแซ่บ มาม่าเส้นเล็กเล้งแซ่บแซ่บแบบไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลเส้นเล็กเล้งแซ่บ signature ความอร่อยจากมาม่า
ก่อนจะกินอะไรอย่าลืมเราต้องใช้
คิเรอิคิเรอิโฟมล้างมือสะอาดนุ่มนุ่มช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจในประสิทธิภาพ ขายดีอันดับหนึ่งในไทยและญี่ปุ่น
เอาไง เงินอย่างเยอะ แต่เดี๋ยวก่อน จิกไปเลย แต่ต้องซื่อสัตย์ จิก ซื่อสัตย์จิก ซื่อสัตย์จิก ซื่อสัตย์
ครับกระเป๋าตังค์พี่ครับผม และนี่
อือหือ อร่อย วันนี้คุณซื่อสัตย์แล้วหรือยัง
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อมลิปแคร์หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก ซื้อวาโก้บลูม รับฟรี แป้งอัดแข็ง ลิปแคร์ หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เรามาดูต่อไปนะคะ เอ่อเขาบอกว่า peace is the highest bridge ภาษาไทยภาษาอังกฤษ peace is the highest bridge นะครับ peace คือสันติภาพ bliss แปลว่าความสุข เพราะฉะนั้นในนี้เขาบอกว่าสันติภาพคือความสุขสูงสุด ที่คนเราพึงมี นั่นก็แปลว่าถ้าเราจิตใจสงบ ไม่ทะเลาะกับใครไม่ขัดแย้งกับใครที่สำคัญไม่ขัดแย้งกับตัวเอง เราจะมีความสุขมาก นะฮะ คนเราเนี่ยถ้าทำอะไรที่ต้องขัดแย้งกับตัวเองและขัดแย้งกับคนอื่นยังไงมันก็ไม่มีความสุข วันก่อนดูหนังเปาบุญจิ้น มีคนคนหนึ่ง เขาเป็นนักฆ่า แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับเนื้อกลับตัว แต่บังเอิญในอดีตนั้นเนี่ยเขาเป็นหนี้บุญคุณ ขุนนางคนหนึ่งอยู่ ขุนนางคนนั้นมีลูกชั่วร้าย แต่หลังจากขุนนางนั้นตาย หนี้ที่ชายคนนั้น ติดไว้กับตระกูลขุนนางว่าจะทำให้สามอย่างที่ขุนนางเคยช่วยเขาให้พ้นจากภยันอันตราย เขาก็ให้เหรียญไว้สามเหรียญ ถ้าหากเอาเหรียญหนึ่งมาให้ก็สั่งเขาได้เขาจะทำเอาเหรียญสองมาให้สั่งเขาได้ทำเหรียญสามสั่งมาให้เขาทำแต่ตอนที่เขา ได้รับเหรียญให้ทำอะไรนั้น ตัวเขาเลิกที่จะเป็นนักฆ่าแล้ว ทำมาหากินเปิดโรงเตี๊ยม แต่ปรากฏว่าลูกชายขุนนาง มีความโกรธแค้นกับเปาบุญจิ้น จึงต้องการให้เขาฆ่าเปาบุญจิ้น เขาเองไม่อาจปฏิเสธได้เพราะเขาให้เหรียญไว้สามเหรียญ ลูกชายขุนนางก็เอาเหรียญอันที่สามมาบอกนี่เธอเป็นหนี้ฉันอยู่ เธอสัญญาว่าจะทำสามอย่างเพื่อจะชดใช้หนี้ที่พ่อฉันเคยช่วยตระกูลของเธอเพราะฉะนั้นเธอต้องไปฆ่าเปาบุญจิ้น เขาไม่มีความสุขเลยค่ะ เขาไม่มีความสุขเพราะเขาไม่มีสันติในดวงใจ เขานั้นชื่นชม ความเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมของเปาบุญจิ้น แต่เขาเองก็ต้องรักษาสัจวาจา เมื่อที่ขุนนางชอบครอบครัวช่วยครอบครัวเขา เขาก็บอกว่าเขายินดีจะรับใช้สามเรื่องให้สั่งมา ซึ่งขุนนางคนที่ช่วยเขานั้นเป็นคนดีแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ลูกชายก็รับมรดกเหรียญเอาไว้แล้ววันหนึ่งลูกชายโกรธ ที่เปาบุญจิ้นจะมาจัดการที่เธอเป็นคนทำผิดกฎหมายก็เลยใช้คนคนนี้ไปฆ่า เราเห็นเลยค่ะ ว่าคนคนนั้นไม่มี peace in mind ไม่มีสันติสุขในหัวใจ เพราะชื่นชมเปาบุญจิ้นแต่จำเป็นจะต้องมาฆ่าเปาบุญจิ้นตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วเขาก็เอาเหรียญซึ่งเป็นเหรียญสัญญาเนี่ยมาให้อ่ะ ฉันให้เหรียญเธอไอ้พ่อฉันให้เหรียญเธอไปแล้วสองเหรียญ ฉันจะให้เธอเหรียญที่สาม เธอต้องไปฆ่าเปาบุญจิ้น งั้นคนเราเนี่ย สันติในหัวใจเนี่ยสำคัญมากอย่าได้เป็นคนที่ขัดแย้งกับความต้องการของตัวเอง อันนี้สำคัญนะครับ อย่างเด็กบางคนเนี่ยอยากจะเรียนกอไก่ แต่พ่อแม่อยากให้เรียนขอไข่ แล้วเธอก็เป็นลูกกตัญญูรักพ่อรักแม่มาก จึงต้องมาเรียนขอไข่ตามที่พ่อแม่ต้องการแต่ใจเธอก็ยังฝักใฝ่กอไก่อยู่อย่างเนี้ยเด็กจะเรียนไม่มีความสุข เพราะเขาไม่เคยอยากจะเรียนขอไข่เลย เขาอยากจะเรียน กอไก่จะไม่ให้เขาเรียน ตัวอย่างคือเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ พ่อแม่จะให้เรียนหมอ แต่ตัวเองมีความรู้สึกกลัวผีกลัวเลือดกลัวน้ำเหลืองกลัวมีดกลัวเข็ม จึงรู้ว่าตัวเองเรียนหมอไม่ได้ จึงฝืนพ่อแม่ไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วเป็นไงตอนนี้มีความสุขมาก ได้ทำงานที่รักได้ทำงานที่ชอบ โอ้ยถ้าไปเรียนหมอนี่ไม่รู้จะเรียนจบหรือเปล่าอาจจะเป็นโรค ประสาท กินก่อนด้วยความกลัวผีกลัวมีดกลัวน้ำเหลืองกลัวน้ำเลือด กลัวเข็มกลัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะ ความสุขสงบในจิตใจสำคัญอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ จงฝากชีวิตไว้กับสติและปัญญาอย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น สติ คือความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไร ปัญญาคือการนำเอาความรู้ที่มีอยู่นั้นมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน งั้นถ้าเราฝากชีวิตเราไว้กับสติกับปัญญา ก็คือ ฝากชีวิตไว้กับความสามารถในการจะนำเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ ในการดำเนินชีวิตและในการทำงาน โดยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอไม่เผลอไผลนะครับทุกวันนี้คำที่อาจารย์เสรีรังเกียจมากจากคนที่ทำอะไรที่ไม่ดีก็คือรู้เท่าไม่ถึงการ คือถ้าเป็นเด็กอายุน้อยๆพูดว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มันยังพอจะฟังได้ แต่คนอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วทำอะไรไปที่ไม่เหมาะสมแล้วตอนหลังมาแก้ตัวว่ารู้เท่าไม่ถึงการนี่ก็แปลว่าคุณนั้นขาดสติ สติเป็นเหมือนรั้วระหว่างความคิดและการกระทำ ถ้าเราคิดดี สติที่เป็นรั้วก็จะเปิดให้ความคิดนั้นออกมาเป็นการกระทำแต่ถ้าเราคิดไม่ดีแต่เรามีสติ สติก็จะเป็นรั้วกั้นไม่ให้ความคิดของเรานั้นกลายเป็นการกระทำนี่เราจึงต้องมีสติและปัญญา อย่าคาดหวังกับสิ่งที่มีชีวิต นั่นก็แปลว่าทุกคนที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ เขาก็มีความต้องการของเขามีความคิดของเขามีความเชื่อของเขา ถ้าเราไปคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นไปตามที่เราปรารถนาตามที่เราต้องการเราคาดหวังผิด แม้แต่บางอย่างเราทำของอร่อยหวังว่าเขาจะกินเขายังไม่กินเลย นะ เพราะฉะนั้น อย่าไปคาดหวังอะไรมากอย่ายึดติดกับสิ่งที่มีวันดับสลาย โลกนี้เป็นโลกอนิจจังนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นความสุขก็หายได้ ความทุกข์ก็หายได้ คนที่เรารักก็ตายได้ นะคะงานที่เราชอบอาจจะถูกออกจากงานได้มันทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดับสลายได้ทั้งสิ้นอย่าไปยึดติด อย่ายอมแพ้หากยังมีลมหายใจ มันมีคำพูดอันหนึ่งที่เขาชอบพูดกัน ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไป ชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจ งั้นตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ยังทำนู่นทำนี่ได้ แล้วเรานั้นอาจจะทำอะไรไม่สำเร็จ ซึ่งเหมือนกับเป็นการพ่ายแพ้ เราพ่ายแพ้ได้แต่เราไม่ยอมแพ้ แปลว่าเราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ภาษาฝรั่งใช้คำว่า bounce back and beyond แปลว่ากระเด้งกลับมาแล้วไปให้ไกลกว่าเดิม นี่คือการไม่ยอมแพ้ อย่าประมาทมากไปกับใจคน อันนี้ตรงกับคำว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ บางทีเรามองว่าคนนี้ดีดีแล้วเราก็เชื่อใจเขาแต่สุดท้ายเขาก็ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทมากไปกับใจคนนะคะ
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ไอ เอส ไอ มูลค่าสูงสุดกว่า สองหมื่น บาท ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
บิชชิน Butter Coconut ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวจากมะพร้าวแท้และเนย Butter Coconut หอมกรอบอร่อยทั้งรส original กลิ่นส้มช็อกโกแลต อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนบิชชิน Butter Coconut เพื่อนแท้มีแต่ความอร่อยบิชชิน
มองเฟลอได้รับรางวัล Superior Taste Award สองปีซ้อน
เพราะรสชาติดี
ดื่มแล้วชอบ รสชาติดีจริงๆ confirm
รสชาติดี การันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award จาก ไอ ที คิว ไอ ประเทศเบลเยียม สองปีซ้อน
มองเฟลอโอมิเนอรัล
เอาไง เงินอย่างเยอะแต่เดี๋ยวก่อน จิกไปเลย แต่ต้องซื่อสัตย์ จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์จิกซื่อสัตย์
กระเป๋าตังค์พี่ครับผม และนี่
อือหือ อร่อย วันนี้คุณซื่อสัตย์แล้วหรือยัง
Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx สัมผัสข้อเสนอที่ใช่กว่าทุกครั้ง ฟรีโปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ไอ เอส ไอ มูลค่าสูงสุดกว่า สองหมื่น บาท ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท หรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วาโก้บลูม แปลงร่างกับวาโก้บลูมวันนี้ เลือกรับฟรี แป้งฝุ่นอัดแข็งพร้อม lip care หรือผ้าห่มมาเจอรี่ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ของมันต้องมีวาโก้บลูม
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก ซื้อวาโก้บลูม รับฟรี แป้งอัดแข็ง ลิปแคร์ หรือผ้าห่มที่ต้องมีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
อ่ะมาดูต่อไปนะครับหาที่สงบร้อยที่ยังไม่ดีเท่าสงบที่ใจตนเห็นไหมครับ Peace in mind สำคัญที่สุด เคยดูหนังเรื่องหนึ่งค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีความสุขเลย เขาก็หนีไปอยู่ ใน สุสาน เพราะคิดว่าที่นั่นมีแต่คนตายตายหมดแล้ว ไม่มีใครมารบกวนเขาเขาอุตส่าห์ไปนั่งอยู่ในสุสานแต่เขาไม่มีความสุขค่ะ เพราะสมองเนี่ยเขาคิดไปเรื่อยๆ นะ สมองเขาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแม้ว่าไม่มีคนอยู่ข้างๆมารบกวนแต่เรื่องที่เขาคิดในสมองเรื่องที่มันฝังอยู่ในใจเขารบกวนเขาในหนังเนี่ยเขาก็ทำเป็นเรื่องเครื่องบินผ่านค่ะ เขาทำเครื่องบินบินผ่านเพื่อให้เรานั้นนึกดูว่าคนเราเนี่ยแม้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นกับเราแต่ถ้าเราคิดนู่นคิดนี่มันก็เหมือนเราได้ยินเสียงเครื่องบินผ่านมาตลอดเวลานะคะสุดท้าย รู้จักคนร้อยคนไม่ดีเท่ากับรู้จักตนเพียงคนเดียวอืมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วตัวเราล่ะคะ ตัวเราเป็นคนยังไง รู้จักคนอื่นแต่ไม่รู้จักตัวเราใช้ไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ